เทยเที่ยวไทย
ก็เต้นให้คนมองแหละ
อ่า
คนอื่นไม่อยากเต้นให้คนมองพวกเราอยากเต้นให้คนมองค่ะ
อ่ะได้เวลาต่อปากต่อคำต่อราคาแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสวนน้ำโคกโคเท่า
ก็คือวัวแก่นั่นเองวัวแก่กินหญ้าอ่อน
จะไปต่อถ้าร้านสองร้านนะก็พอละเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ on air พวกแม่ๆนานๆหน่อย
เดี๋ยวผ้าเช็ดตัวนะจะเนี่ยแม่
โอ้ยดูน้อง
โอ้ยหมา
เก็บไว้ในรถ
น่ารัก
แม่
ผ้าห่มไม่ใช่หรอ
ผ้าเช็ดตัวไม่ใช่หรอ
อ๋อมีผ้าเช็ดตัวด้วย
แม่มันคือผ้าเช็ดตัวเหรอคะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะคะ
มึงที่หมากินน่ากินมากเลยอ่ะ
แกไก่ทอด
แม่ซื้อไก่ทอดร้านไหนจ๊ะ
อ๋อนี่ข้างหลัง
อันนี้เหรอ น่ากินมากอย่าให้หมากินเลยให้หนูกินเถอะ เอาดิ
คนละครึ่ง
อะไร
แล้วแม่หมามันตัวใหญ่ขนาดนั้นนะ
คนละครึ่ง
เออตัวใหญ่จัง
พ่อ
อ๋อ
มันคือพันธุ์อะไรครับพ่อ
พุดเดิ้ล
พูดได้มันใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
หรอ
หมาไทยแม่ไม่มีใจนอกคอกออกไปเจอหมาไทย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อแม่มันมีใจนอกคอก
ก็เลยตัวใหญ่ขึ้นมาเลย
ใหญ่ขึ้นมาเลย
เลี้ยงเหมือนลูกป้าให้นอนด้วยป้า
อยู่ด้วยกันกิน
หรือเลี้ยงเหมือนเมียพ่อหรือเลี้ยงเหมือนเมีย
อ๋อ
บางทีอุ้มไม่ได้เมียกอด
อุ้มไม่ได้เมียกอด
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ฮะ
ฮะ
โทน
ทอน
อ๋อลูกคนเดียวโถแล้วมีลูกจริงๆปะ
มีสองคน
มีสองคน
คน
แล้วเลี้ยงดีเหมือนโทนไหมพ่อ
หมาดีดีกว่าคน เพราะว่าหมามันเลี้ยงมันพูดไม่ได้
มันไม่เถียงเราอะเนาะ
ได้ขอบคุณนะครับพ่อ
ขอบคุณนะคะ เอาวนทางไหนดี
อุ้ยแม่ลูกชิ้นมันน่ากินเนาะ
โอ้ลูกชิ้นน่ากินนะ
อุ้ยลูกชิ้นโรงเรียนน่ะมากรอบๆอ่ะ
ใช่ลูกชิ้นอย่างเงี้ยอยากกินมา
รอ ไม่แม่แต่นี่ต้องกินซื้อตอนกลับป่ะ
ซื้อแล้วกินเลยปะล่ะ
กินจะกิน
อ๋อแยกน้ำจิ้มได้
อ๋อ อยากกินหนึ่งไม้อีกแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดหน้ากากแล้วนะ กูเปิดหน้ากากแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถ่ายทำนะคะไม้ละ5
สวัสดีจ้า
บาทเท่ากันหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ อันนี้7 บาท
อ๋ออันนี้7 บาทถาดนี้7 บาท
หนูอยากกินอันนี้ไม้หนึ่งก่อนนะ
ได้
เหรอเหรอ
ลองชิมลองจิ้มเลย
เจิ้มเลย
ทำเองแซ่บ
5 บาทนะ
เดี๋ยวหนูมาซื้อตอนกลับนะ
เออเดี๋ยวมาซื้อตอนกลับเหมือนกัน
ไปค่ะ
ไม่ตอนกลับใจอะค่ะตอนแบบจะเปลี่ยนเป็นคนดีอะค่ะ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่กลับใจแต่งชาย มันกินไปแล้วมื้อหนึ่งไม้หนึ่งอะแต่ว่าเดี๋ยวฉันค่อยกลับมาซื้อนะเพราะว่ามันจะอร่อยกว่า
ใช่
ใช่ไหมดีไหมดีไหม
นี่แบบเนี้ย หลังๆกองเทยเราแบ่งออกเป็นสองประเภทเนาะอีพวกซื้อกลับกับอีพวกซื้อแล้วแดกเลย
น้ำจิ้มอร่อยมาก
แล้วตอนนี้คือเราไม่คุยด้วยนะ
เออไม่
แบบนี้หน่อยได้ไหมคะ
ซื้อกลับอย่างเดียวตอนเนี้ย
แล้วกูตอนเนี้ยกี่ไม้ดีวะนี่กี่ไม้นี่กี่ไม้แม่สวัสดีค่ะ
จริงแล้วทำคลิปแบบลิซ่าสวัสดีค่ะ
แม่ทำไมไป
นี่ตัวจริงป่ะลูก
ตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริงใช่ไหม
ตัวอะไรแม่ตัวอะไร
ฮะ ตัวจริง
ตัวเท่งแม่นี่ตัวเท่งแล้วไม่ประตูแม่มันใหญ่กว่าเข่งอ่ะ
อ๋อ เออ
ก็หน้างอคอหักเลยลูก
เนาะ
มันใหญ่กว่าเข่งอ่ะใช่ไหมแม่
เพราะเราเลยต้องยัดมันลงไป
ต้องหักคอไงถ้าไม่หักคอมันก็ลงเข่งไม่ได้เพราะปลาสดมันออกมามันก็เป็นตัวเหมือนปลา
มันใหญ่ใช่ไหม
อ๋อ
ใหญ่
ขายดีไหมแม่ปลาทูคนกินเยอะไหม
ก็พอได้ค่ะลูกช่วงนี้ก็ช่างเชื่อหน่อยหมูไก่มันแพงไงลูกแต่ก็ราคาแพงนะไม่ใช่ถูก
ใช่ไหมก็ไม่ได้ถูกนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ลูกไม่ใช่ถูกลูกแต่ก่อนนะกล่องปลาใหญ่เนี่ยแค่700-800ตอนนี้1,260อะ
อืม
โอ
ลูก ก้ล่องหนึ่งอะลูกปกติปลาแม่ว่าจะขายดี
อ๋
ปลาแมวเห
ปลาแมว
ตัว
รอ
ปลาเล็กๆใช่ไหมปลาเล็กๆอย่าง
เล็กๆ ใช่
ขายแมวเหรอฮะให้แมวกินเหรอ
นี้
แมวก็ได้คนก็ได้ลูก
แกแต่ตัวสวยเวอร์
แมวมาซื้อเองด้วยนะ
หรอหรอหรอ
แมวสั่งมาบอกว่าเอาตัวสองตัว
แมวสั่งมาบอก
อันนี้คือมัน
แม่นึ่งต้มเรียบร้อย
ต้ม
ไม่ได้ใส่อะไรเลยใช่ไหมแม่
กิน เปล่าลูกใส่เกลือเฉย
ใส่เกลือ
ใส่เกลือแล้วแมวกินได้เหรอ
แต่ปกติมึงให้แมวมึงกินปลาทูหรือเปล่า
ได้ลูกเราก็ไม่ต้องใส่เค็มมากสิลูก
ไม่
เดี๋ยวมันเสียนิสัยนะ
ใช
อ๋อเหรอ
เออ่ใช่ลูก
จริงแต่ปกติถ้าเกิดว่าแมวกินอาหารเม็ดอยู่แล้วมากินปลาทูมันยังไม่กินอาหารเม็ด
ใช่ลูก ใช่ใช่
ใช่
ถ้าหนูเอาไปให้มันกินนะมันจะไม่กินอาหารเลยแม่เลยขายไม่ได้เลยแย่จัง
เลยนะ
อ่ะ
อ้าวแม่
ไม่น่ามาเลยเราอะ
ใช่ ไม่
ไม่น่ามาเลยเราไม่งั้นขายได้แล้วเนี่ย
เออ เออแม่ว่าจะขายได้ราคา10ไอ้ลูกคนนี้
แม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่
โอ้
ทำไม
ะ
ย
โครงไก่มันเยอะจังเลยอ่ะแม่
ก็เอาไว้เลี้ยงหมาเลี้ยงคน
ฮะ
อ๋อเหรอแม่
จ้า
เป็นตัวทำไมอ่ะ
คนกินได้ด้วยเหรอ
ได้ลูกได้
อันนี้อะไรแม่
อันนี้เนื้อไก่จ้า
ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
10 บาทจ้า
โอเคเนขอ10 บาท
อีกแล้วเหรอ
อันนี้ใ
ชิมให้ไง
อันนี้10 บาท
ช้แบบที่ร้านนั้นเขาซื้อไปให้ลูกหมา
ชิมให้
ใช่ใช่แต่อันนี้เราทำให้คนกินนะคะ
อ๋อใช่ไหมมาอาหารคนเนาะแม่เนาะ
มึงอันนี้น่ากินกว่าอีก
ฮะ
อุ้ยสะโพก
โอ้ย
สี่
เป็นไง
ขายถูกของแพงขายถูก
ฮงฮง กินเสร็จฮงฮง
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมันมีความเป็นรสชาติมันอยู่ในเนื้อไก่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มได้
แม่ขายทุกวัน
ถ้าเราน้ำจิ้มยังอร่อย
พูดได้ดีนะ ถ้าพูดไม่ดีอด
เอาแล้วยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แม่ไปยังอยู่
แม่ยังโกรธอยู่
อะไรอะคุณพ่อ
อันนี้คืออะไรคะ
ไก่จ้าคนสวย
ไก่เหรอเนื้อไก่เหรอเป็น
ไก่เหรอ
ได้จ้ะ
ชิ้นๆหรือคุณพ่อไอ้บด
แบบนี้จ้ะมันมาแบบนี้
อ๋อมันมาแบบนี้
ไม่เก็ตไม่เก็ต
อ๋อนักเก็ตนักเก็ต
อ๋อเหมือนนักเก็ตนักเก็ต
อุ้ยอันนี้น่ากินมากเลย
อันนี้เป็นมันไก่
มันไก่
เป็นมัน ถ้าเป็นหนังอีกอย่าง
เป็นมันเลยเหรอ
อ๋อเอาไปเจียว
ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
10 บาท
เป็น
10 บาทฮะ
พอรู้ว่าเป็นมันปุ๊บถุงเท่าไหร่จ้ะ
เกิด
บาทค่ะ
ก็ที่อื่นนะขายแต่หนังไก่นี่เป็นมันไก่อะ
เออ
ถ้าเป็นหนังจะ 20
เท่าไหร่จ๊ะ 10 บาท
10 บาท
10 บาท
10 บาทเอ้า10 บาทรออะไรอะ
10 บาทน่ะ
จิ้มไหมเอ่ย
จิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
จืด
แม่ขายแปลกขายดีอ่ะ
เนาะ
โอเคทุกคนมาทุกคนมาเอาน้ำจิ้มกับแม่
อร่อยว่ะ
มึงเอาน้ำจิ้มกับแม่ด้วย
ความจริงจังวะ
แม่เหมาอันนี้อาเหมาเนี่ย
ได้เลยค่ะ
20เอามา20พ่อขายไงอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะคะ
ใบใจ
อันนี้ชิมได้นะ
รอนพ่อให้ชิม
ไม่ชิมพ่อหนูจะซื้อเลยอ่ะ
พ่ออันนี้ต้มกี่ตัววันหนึ่งต้มกี่ตัว
วันนี้ก็ประมาณ200กว่าตัว
โลขายหมดไหม
หมดครับ
รอดแก
ฮะ
วันหนึ่งพ่อต้ม200กว่าตัวไข่หมดเลยค่ะไซส์มันไม่เท่ากันอย่างนี้เหรอคะ
ฮะ
ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เท่ากันเหรอ
ไม่เท่ากันมีทุกไซส์
อ๋ออย่างนั้น
มีทุกไซส์เลย
อุ้ยถุงมือเลิศ
ตัวแบบกำลังกินอ่ะ
โอ้ยมึงน่ากินมาก
ไม่แล้วพ่อบอกว่าชิมฟรีนะครับอีเนเดินมาย้ำแม่ชิมฟรี
กูยังใส่ถุงมือไม่ดีเลย
รีบจัดอยากกินจัดรีบจัด
มันจะขนาดนั้นเหรอมันจะขนาดนั้นเชียร์
ลองดู
แหม จริงปะเนี่ยจะหลอกนะ
จริงเหรอจริงปะ
เอาทำไมวนมาอีกแล้ววะ ฮะ
ยังไม่ได้กินเลย กินก่อน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
แล้วหนังมันหลุดอยู่ในคอ
เลิศเวอร์
พ่อเอา 50ตัวหนึ่งนะพ่อ
เอา 50ตัวเลยเหรอ
สับค่ะ
แล้วอันนี้ให้ชิมฟรีอ่ะขอกลับเลยได้ไหม ขอกลับเลยได้ไหมพ่อ
อีคนชั่ว
กูเลยเลือกซื้ออันที่สูงที่สุด
อีคนชั่ว
อันนี้ใส่ให้กินด้วยก็ได้ไม่เป็นไรไม่ชอบอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เน่ไปซื้อข้าวเหนียวให้พี่สาวแล้วก็ไปเอาน้ำพริกให้ถูกร้านด้วยนะ
อย่าพูดเยอะ
<laughs> ทำไม
เดี๋ยวแม่ไม่ได้ on air ขอบคุณเลยลาจ้ะ
โอเค
อ๋อโอเคโอเค
ไปคำคมเลย
อ่ะตลาดสวนน้ำโคกโคเท่านะคะ
อ๋อ
อีบ้าแวะทุกร้านอีกแล้วปลาทูนะถ้าไม่ติดว่ายังไม่ได้ทอดนะว่าได้กินอีก
เลิศ
แล้วกันซีนปลาทูอ่ะทำไงดีอ่ะขอโทษนะแม
เออ
ก็เพ่ราะเธอบอกฉันว่าแบบปลาทูแมวแม่บอกปลาทูแมวฉันว่าก็แบบอยากให้แมวได้กินปลาทูบ้างแบบ
อ่าคิดถึงลูกคิดถึงลูก
ในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่
อ๋อ
ก็เลยกำลังจะหยิบซื้อ
แต่ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆถ้าเกิดว่ามันกินแล้วมันจะแบบลืมไปเลยอ่ะเหมือนผู้ชายอย่างเงี้ยถ้าเคยได้กินกระเทยแล้วลืมเลย
อ่า หรอ
ใช่แต่ว่าเขายังไม่ได้เคยได้กินไงเพราะเขาถูกกันไว้ว่า
อ๋อ
เขาเลยลืมกระเทยไปเลยตอนนี้
ให้กิน ว่าเขาให้กินอาหารเม็ดได้อย่างเดียว
อ่ะเย็นนี้เขาเลยบอกน้องสาวไม่ให้ซื้อ
ไม่ได้บอกเป็น
เตือนสติเตือน
ปลาทูมาให้แมว
ห่วง
สติว่าอย่านะเดี๋ยวแมวมันเสียนิสัยฉันก็เอาหรอถ้าเสียนิสัยฉันก็ไม่ซื้อก็ได
เอาเตือนสติ เออ อ่าน้องสาวก็
้
อ๋อ
เลยไม่ซื้อปลาทูค่ะ
อ๋อ
แม่หันมาเลยค่ะ
โอ้ยขายไม่ได้เลยเราแย่จัง <laughs> แล้วก็ตบท้ายกำลังจะเดินปุ๊บชี้เนี่ยคนเนี้ยไม่น่ามาเลยเรา เรียกง่ายๆชงมาหวานๆเลยอ่ะจะได้ละอีกนิดเดียวมีกูแม่เลยบอกว่าไม่น่ามาเลยเรา
มอบตำแหน่งคำคมกะละแมนะคะให้กับคุณแม่ร้านขายปลาทูนะคะกับคำคมกะละแมที่ว่า
ไม่น่ามาเลยเรา
เทยเที่ยวไทย